กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ผมจะเล่านิทานเรื่องเต่าปากไวให้ฟังครับ เต่าตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในสระน้ำ มีเพื่อนรักเป็นหงส์สองตัว พวกมันสนิทกันมาก คอยช่วยเหลือกันเสมอมา อยู่มาวันหนึ่ง เกิดภัยแล้งสระน้ำเริ่มแห้งขอด หงส์ทั้งสองตัดสินใจจะย้ายไปอยู่ที่สระน้ำอื่นที่อุดมสมบูรณ์กว่า แต่ก็เป็นห่วงเต่าเพื่อนรัก เพื่อนเต่าเราจะไปที่อื่นแล้ว แต่เราเป็นห่วงเจ้า หงส์ตัวหนึ่งบอก เต่าได้ฟังก็เศร้าใจ แล้วเราจะทำยังไงล่ะ หงส์อีกตัวจึงเสนอไอเดีย เราจะคาบไม้คนละข้าง แล้วเจ้าก็คาบตรงกลาง แต่มีข้อแม้อย่างเดียวนะ ห้ามพูดอะไรเด็ดขาด เต่ารับปาก พวกมันจึงออกเดินทาง ระหว่างทางพวกเขาบินผ่านหมู่บ้าน เด็กๆ เห็นเต่าบินได้ ก็พากันตะโกนแซว ดูสิ เต่าบินได้ ตลกจัง เต่าได้ยินก็โมโหมาก เผลอตะโกนกลับไปว่า พวกเจ้าน่ะสิตลก เท่านั้นแหละ เต่าก็ร่วงลงมา กระแทกผืนตาย เพราะความปากไวแท้ๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการนิ่งเงียบก็ดีกว่าพูดจาโดยไม่คิด เต่าตัวนั้นตายเพราะคำพูดเพียงคำเดียว เป็นอุทาหรณ์สอนใจได้อย่างดีครับ